สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กรมชวนกันแดกนะครับเราจะพามากินต้มยำปลาช่อนนะครับเพื่อน
ดูเนื้อแถวนี้
ที่ร้านต้มยำปลาช่อนหัวพุงนะครับที่อยู่ที่สุพรรณนะครับตรงข้ามกับไปรษณีย์นะฮะเพื่อนๆ
ขาวบัว ครับโอเค
จะกินกันหมดไหมเนี่ย เพื่อนผัดเห็ดนะฮะ ผัดเห็ด3อย่างอะไรเงี้ยนะ แล้วอันนี้ก็เป็น กะเพรานะฮะเสือร้องไห้นะฮะ ครับพี่ โอ้น่ากิน ครับต้มยำนะฮะต้มยำปลาช่อนอีกแล้ว ต้มยำปลาช่อนกับ เนื้อกับพุงนะหัวนะฮะไข่ไม่มีนะฮะไม่ใช่หน้าของมันนะครับ เพื่อนเดี๋ยวขออนุญาตตักให้ดูนะฮะ นี่ครับตอนนี้ไม่รู้เป็นไรนะกินอะไรก็สั่งแต่ต้มยำปลาช่อนตลอด นี่เพื่อน เนื้อปลาเด้งมาก รสชาติต้มยำร้านนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะจัดจ้านนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น เนื้อเสือร้องไห้ นี่ครับเนื้อเสือร้องไห้นี่ก็จะเป็นเนื้อติดมันนะครับเพื่อน เขาบอกรสจัดได้ไหมเราบอกรสจัดได้เลยนะฮะ นี่ครับ น้ำลายมาละ อร่อยทุกอย่างครับร้านนี้ พี่ก็สั่งแค่3อย่างนะฮะ ผัดเห็ด เนื้อผัดกะเพราแล้วก็ ต้มยำปลาช่อนนะครับ นี่ถิ่นผมนะครับสุพรรณไม่ใช่อ่างทองนะฮะ โอเคครับเพื่อนเรากินกันเลยฮะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในร้านนะครับเพื่อนๆก็ เย็นสบายนะครับ มีโต๊ะรองรับ แขกที่มากินก็เยอะอยู่พอสมควรนะฮะ
ร้านก็อยู่ตรง
อันนี้ก็ด้านหน้านะครับแล้วก็เยื้องๆกับไปรษณีย์สุพรรณบุรีนะครับผม
นะครับรสชาติโหดมากนะครับเพื่อน เข้มข้นนะเผ็ด นี่ครับเพื่อนแก้มปลาสกอตนะฮะ แหมเสียดายไม่มีไข่นะครับช่วงนี้ไม่ใช่หน้าของมันนะครับก็เลยไข่ไม่มีนะฮะ แก้มปลานะฮะ เผ็ดร้อนมากครับ นี่ครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูค่าเสียหายนะครับ จบที่เท่าไหร่นะครับกับข้าว3อย่างนะฮะ
ก็เช็คบิลมาแล้วก็จบไปที่ 355 บาทนะครับ
เรียบร้อยนะฮะอิ่ม นี่ครับ สาขานี้นะฮะ โอเคครับ อิ่มไปหนึ่งมื้อนะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ